สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ random ให้กับคุณทุกคนนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้ หัวข้อ random ของเราวันนี้นะคะก็คือสิ่งที่ทำอยู่ควรทำต่อไปไหม และผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมบทสรุปนะคะ บางคนคุณกำลัง ต่อสู้กับความยากลำบากนะคะ ภายในจิตใจ การใช้ชีวิตหรือการทำมาหากินหรืออะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย คุณจะไปต่อหรือพอดีอ่ะมันมัน มันเหนื่อยแล้วมันอะไรแล้วอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ไพ่ได้บอกเราทุกคน แต่ทีเนี้ย คำทำนายนี้นะคะผู้อ่านขอเจาะจงหน่อยว่า สิ่งที่ทำอยู่ไม่ควรเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ อืมแล้วก็ไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะ เราถึงจะ มาดูกันในตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือ จี้นะคะแล้วก็ยันสำเร็จ นะคะเป็นวัตถุมงคลนะคะที่ทาง channel นี้จำหน่ายอยู่นะคะจี้ราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะไม่มีไม่มีปลายทางนะคะบวกค่าขนส่งอีกห้าสิบบาทส่วนยันสำเร็จนั้นราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทรวมส่งแล้วนะคะใครสนใจก็ add ไลน์ทักแชทมาได้นะคะโอเคก่อนไปฟังคำทำนายนะผู้อ่านขออธิบายอีกสักนิดนึงว่าคำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้อ่านไพ่เองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆนะคะตามหน้าไพ่นั้นจะเกิดขึ้นจริงกับเราทุกๆคนที่ได้มาดูคลิปนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของเราทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะให้คุณทุกคนนะคะรับไปแต่สิ่งที่ดีนะคะพลังงานที่ดีเท่านั้นหากตรงไหนที่ไพ่ทำนายไม่ดีหรือคำทำนายไม่เข้าหูหรือไม่ชอบใจไม่พอใจตัดทิ้งไปได้เลยค่ะอย่าเก็บไปคิดให้มันเป็นอารมณ์อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะรับไปถึงแต่สิ่งที่ดีก็พอนะคะ วันนี้ <coughs> วันนี้เป็นวันที่แปด แปดกันยานะคะพรุ่งนี้วันที่เก้าเดือนเก้าแรมเก้าค่ำนะคะ โห วันแบบเนี้ยฤกษ์แบบเนี้ยไม่ค่อยมีนะคะจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการฝากถวายขอพรนะคะ เอ่อจะมีเซตถวายดอกไม้เซตถวายขนมลาดูโมทกะ นะคะแล้วก็เซตถวายสร้อยไข่มุก แล้วก็เซตถวายประทีปตอนนี้ประทีปน่าจะหมดแล้วเพราะว่าลูกค้าจองเต็มแล้วเหลือแต่เซตลาดูถวายดอกไม้นะคะแล้วก็ถวายไข่มุกนะคะใครสนใจที่จะร่วมถวายฝากถวายเพื่อขอพรในวันพรุ่งนี้วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วก็แรมเก้าค่ำ นะคะ แอดไลน์ทักแชทมาได้เลยนะคะเดี๋ยวผู้อ่านจะทิ้ง ไลน์แอดเอาไว้ให้นะคะ และถ้าหากถามว่า ขอพรแล้วจะได้อะไร บูชาจี้บูชายันไปแล้วจะได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสิ่งทั้งหมดนี้ เป็นความ สิ่งที่เราจะต้องยึดเหนี่ยวทางจิตใจและก็ความศรัทธา หากคุณไม่ได้ศรัทธาหรือไม่ได้เปิดใจเลยนะคะ ปาฏิหาริย์จะไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีก็จะไม่เกิดกับเรานะคะ จะต้องเปิดใจนะคะ แล้วก็มีความศรัทธาท่านนะคะ ท่านก็จะประทานพรให้กับเราทุกคนนะคะ ที่นับถือเคารพบูชาท่านที่เป็นสาวกของท่านนะคะ ส่วนตัวผู้อ่านนั้นผู้อ่านก็ทำมานานแล้วนะคะ ถวายดอกไม้ขนมอะไรเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วเกือบจะทุกวันซะด้วยซ้ำนะคะ และทีนี้พอมีคนฝากถวายแล้วได้ผลดี มีคนมาบูชาวัตถุมงคลแล้วได้พรได้ผลดีอะไรเงี้ย ผู้อ่านก็เลยทำต่อเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจก็ลองแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาเซ็ตถวายอยู่ที่เริ่มที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แพงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่นั้นเราควรทำต่อไหม หรือหยุดทำ หรือถ้าจะลองฝืนทำต่อ แล้วผลลัพธ์ล่ะจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ คุณลองนึกถึงสิ่งที่คุณทำไปเลย ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเรื่องในความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลัง เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองในในด้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะ ได้หมด ลองลองเข้ามาดูนะ อ่ะ ขอดูหน่อย ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนแล้วกัน โว้ หึ The Fool The Sun เหรอ อืม ว้าว Justice อีกหนึ่งใบพอ พลังงาน อื้อหือ คุณมีความลังเล นะ ลังเลมาก มากๆ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ อยู่แบบ เอาอย่างนี้ดีกว่า พูดอย่างเงี้ยต้องใช้คำว่า ไปต่อ หรือหยุดแค่นี้ หรือ หรือจะทำต่อหรือพอดีวะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วตอนนี้ใจไม่เอาแล้ว บอกเลย The Fool ขึ้นใบแรกนี่คือ บางคนคุณอาจจะ ลงทุนกับอะไรไปเยอะ แล้วคุณไม่เห็นเม็ดเงินตรงนั้น แล้วคุณเหนื่อยมากกับสิ่งที่คุณทำนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงลงลงใจของคุณไปอะ ตอนนี้มันยังไม่ มันยังไม่ มันยังไม่ดีอะ ลงทุนไว้กำไรก็ยังไม่เห็น ทุนก็ยังไม่เห็น หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังสร้างกำลังทำอยู่ แต่คุณทำมานานแล้ว <coughs> มันไม่ใช่ว่ามัน มันไม่ดีแบบยาวๆ ไม่ใช่ มันจะเป็นแบบว่า มันมีช่วงของมันนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ย ที่ผ่านมานะ พูดถึงที่ผ่านมาด้วยแล้วปัจจุบันพลังงานของคุณด้วยนะคะ ที่ผ่านมามันมีทั้งดี แล้วก็นิ่ง แล้วก็ไม่ดีเลย จนคุณมาคิดทบทวนว่าเอาละจะปล่อยดีไหม เพราะใจคุณนะมันเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยแล้ว คือไม่อยากจะเอาอะไรแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความเสียดายนะ เพราะ The Sun กับ Justice ขึ้นนะคะ และมีความลังเลโลเลอยู่พอสมควรนะ เจ็ดถ้วยเกิดขึ้นมานะคะ เจ็ดถ้วย Justice นะคะ The Sun นะคะ บอกว่า ทุกอย่างที่คุณทำ ผู้อ่านมองว่ามันจะคืนให้คุณหลายร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ ในสิ่งที่คุณทำ เพราะ The Sun เกิดขึ้น แต่มันจะต้องใช้เวลา บางคนถ้าเพิ่งเริ่มทำ คุณอย่าเพิ่งถามว่า แน่นอนคนเรามันจะต้องหวังว่าจะต้องเจริญรุ่งเรืองนะ สำเร็จในสิ่งที่ทำ แต่คุณอย่าเพิ่งไปโหยหาหรือว่าถามว่าต้องได้กำไรเยอะๆ ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ อย่าเพิ่ง สิ่งที่คุณทำคุณจะต้องมีใจรักแล้วก็ปล่อยวางพอสมควร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้ใจคุณมันไม่เอา บางคนปล่อยนานแล้ว แต่ยังไม่ได้ล้มเลิกนะ หมายถึงว่า อ่ะ อย่าง อย่างเช่น คุณลงทุนค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องใช้ทุนในการซื้อของเดือนหนึ่งประมาณแสนหนึ่ง แต่หลังๆมาคุณเริ่มไม่ลงของแสนหนึ่งละ คุณลงแค่สองหมื่น สามหมื่นเนี่ย เนี่ย คุณ คุณทำอยู่แค่เนี้ย ตอนเนี้ย อืม ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตาม หรือความสัมพันธ์ที่คุณลงทุนลงแรงไป คุณเห็นว่าทำแล้วมันไม่มีค่าเลยอ่ะ ความจริงใจของเรามันไม่มีความหมายเลยอ่ะ ทำไมมันได้กลับมาคือศูนย์ คุณก็เริ่มถอยห่าง แต่คุณยังไม่ตัดสินใจที่จะตัดหางปล่อยวัดนะ คุณยังเสียดายอยู่ แต่คุณก็มองว่าคุณจะทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย อ่า ถ้าคุณหลายใจนะคะ โลเล ตอนเนี้ย แน่นอนถ้าไพ่เกิดอย่างเงี้ย ทุกคนโลเลหมด หรือสภาวะการที่เราเราเจอกัน ทุกคนก็ต้องโลเลลังเลหมดแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์อยู่ตรงหน้าแล้วมันไม่ดีนะ เนี่ย แต่มันก็จะมีโอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาหาคุณนะคะ ให้คุณได้ตัดสินใจลองเปิดหูเปิดตาทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจทิ้งอันเก่าๆ ก็ไม่เป็นไร ถ้าอยากลองอะไรใหม่ๆ ก็ทำ แต่อันเก่าก็อย่าเพิ่งตัดหางปล่อยวัดซะทีเดียวนะคะ เพราะในอนาคตข้างหน้าผู้อ่านมองว่ามันจะไปได้ เพราะ Justice กับ The Sun เกิดขึ้นนะคะ อืม อ่า โอเค พลังงานของคุณและสภาวะการตอนนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ไพ่จะบอกว่าอะไร เอาสิ่งที่ทำอยู่ควรทำต่อไหม อุ๊ย ไพ่มันหล่นลงมา เอาแล้วกันนะคะ ควรทำต่อไหมหรือ หรือว่าจะปล่อยไป อืม ว่าจะเลิกทำ หรือถ้าฝืนทำต่อ หรืออะไรยังไงก็จะลงเอยแบบไหนนะคะ เราจะหาทุกอย่างพร้อมบทสรุปจากไพ่ในคลิปนี้กันนะคะ อู้ Justice ขึ้นสองครั้ง ไปต่อนะ ผู้อ่านมองว่าไปต่อ อุ๊ย เดี๋ยว The Sun ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่ากรีดไพ่สับไพ่ แต่ไพ่มันออกมาอย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ โห โอเค เจ็ดเหรียญ อืม สถานการณ์นะคะ คุณ คุณเป็นคนเก่งมากนะ เนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี้ย จนถึงวันนี้ที่คุณมาเจอคลิป คุณอาจจะร้องขอในสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ คุณลงทุนลงแรงและตั้งใจซะขนาดนี้ สิ่งที่คุณทำมันจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน แต่มันอาจจะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่าคนอื่นเขานะคะ อืม มา มาเปิดไพ่กันต่อ ผู้อ่านมองเห็นถึงความสัมพันธ์ด้วยนะ อุ้ยคุณดูสิเงินทั้งนั้น จะไม่ทำได้ไงตั้งเก้าเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ แปดดาบ The Emperor แล้วก็ Judgment นะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณทำต่อได้นะ สิ่งที่คุณทำ แต่บางระยะ เอ่อ เขาเรียกอะไร ระยะทาง ในทางที่คุณเดินไปสู่ประตูความสำเร็จของคุณอะ ระหว่างทางนั้นอะ คุณอาจจะเจอกับความเบื่อหน่าย และปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ ที่มันไม่มีทางออก แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะเด่นชัดว่าคุณคือนักสู้นะ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องการลงทุนหรืออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ก็อาจมองว่าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ อย่างดีนะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำในอนาคตมันจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณนะ อย่าเพิ่งทิ้งสิ่งที่ทำตอนนี้เลยนะคะ คุณอาจจะทำต่อได้ แต่มันจะมีช่วงเวลาที่มันขลุกขลัก ไม่เรียบ ไม่โฟลว์ ไม่อะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้วทุกๆคนแหละ ครั้งนี้ขอพูดอย่างนี้ว่า คุณจะอยู่กับสิ่งที่คุณทำตอนนี้ได้นานแค่ไหน ถ้าคุณทำสามเดือนหกเดือนมันยังไม่เห็นนะความสำเร็จ ยังไม่เห็นแน่ๆในเรื่องของความสำเร็จ เป็นปีสองปีขึ้นไป บางคนทำมาแล้วหนึ่งปีนะคะ ตั้งแต่แรกละ ตั้งแต่ที่เปิดไพ่พลังงาน คุณลงมือลงแรงทำมาแล้วเป็นปี แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทำอยู่แรกๆมันดี หลังๆมันเงียบมันไม่ดีเลย หรือเป็นประเภทความสัมพันธ์แบบ คุณคิดว่าคุณถูกเอารัดเอาเปรียบไหม คุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากความสัมพันธ์นี้ คนคนนั้นเขาอาจจะนึกถึงแต่ตัวเองเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ค่อย คุณไม่ค่อยจะโอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้ เขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณ ฝนตก <laughs> ถ้ามีเสียงฝนรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยมันเด่น มันเด่นด้วยความสัมพันธ์มันก็เด่นการหาเงิน การทำมาหากินเนี่ยมันเด่นมากๆนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงสุดท้ายแล้วคุณก็คือ The Emperor The Emperor ที่จะได้รับความยุติธรรมด้วย เพราะสิ่งที่คุณทำไปอ่ะ ทุกอย่างอะความพยายามไม่ทรยศคุณนะคะไพ่ออกมาอย่างนี้เลยว่ายังไงความพยายามในครั้งนี้ของคุณน่ะไม่ทรยศคุณหรอก เดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานในสิ่งที่คุณทำอย่างดีนะ เห็นไหมเนี่ยต้องมีความพยายาม ต้องสู้กันต่อนะคะ อืม มีคู่แข่งเยอะ นะคะ มีคู่แข่งด้วยนะคะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรค แต่คุณทำได้ ผู้อ่านมองดูจากไพ่แล้ว เห็นไหม สุดท้ายแล้วชัยชนะก็คือคุณ King of Swords คุณไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ไพ่ทหารหรือว่าไพ่ เอ่อ อำมาตย์เสนาบดีอะไรขึ้น มันคือไพ่ King นะคะ สุดท้ายแล้วชัยชนะก็อยู่ที่มือคุณ แต่ระหว่างทางนะคุณต้องต่อสู้ ต่อสู้ให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานนะบอกไว้เลยนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะหยุด แต่ไพ่บอกว่าอย่าหยุด อืม แต่ก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ก็แล้วแต่คุณ แต่ผู้อ่านก็ขออ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่บอกว่าไปต่อได้ สุดท้ายแล้ว The Sun นะคะ แล้วชัยชนะจะอยู่ที่คุณ เงินนะคะ คุณก็จะเห็นเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยในสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไปนะคะ แต่ระหว่างทางนั้นก่อนจะถึงประตูแห่งความสำเร็จอ่ะ คุณต้องต่อสู้และมีคู่แข่งเยอะนะคะ อืม พูดขนาดนี้เลยนะคะ มีคู่แข่งเยอะมากๆ ในสิ่งที่คุณทำ ไพ่หล่น มา ขออีกสักสามใบ นั่นไหม หก หกดาบนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่ากลัวไพ่ดาบ ความหมายไม่ได้ร้าย หกดาบมันคือการต่อสู้และได้รับชัยชนะ เหมือนกับ King of Swords เนี่ย นะคะ คุณจะต้องเข้มแข็งและหนักแน่นให้มาก คุณถึงจะชนะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ อุ้ย King Queen ดูสิ คือไพ่ดาบขึ้นทั้งนั้นกับไพ่ไม้ เอาจริงๆ เนี่ย คุณชนะแน่ๆ คุณประสบความสำเร็จแน่ในชีวิตของคุณนะคะ แต่ระหว่างทางนี้ขอบอกนะว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยหนักหน่อยนะคะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยมองดูคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะก้าวเดินยังไงในเส้นทางนี้นะคะ ท่านคอยจะไกด์ไลน์ คอยชี้ทางนำทางให้กับคุณนะคะ ให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีและประสบความสำเร็จนะ หนึ่งถ้วยนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบสิ พอดีไพ่ใบนี้มันชอบหล่นลงมา อยากจะรู้ว่ามันจะออกอีกไหมนะคะ แต่ไม่ได้เลือกนะคะ มันหล่นเอง เจ็ดถ้วยไม่ใช่ โอกาสก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เงินทองที่หวังก็จะได้ตามที่หวัง เผลอๆใครที่มีความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยหนักกันมาอย่างยาวนาน หรือแม้กระทั่งกับว่ากระทบกระทั่งกันกับครอบครัว คนในครอบครัวเขา คนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องห่วงนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์อย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วคุณก็คือคู่กัน จะไม่ใช่ยังไงล่ะคะ คิงกับควีนขึ้นซะขนาดนี้ อืม และแถมยัง The Lover หนึ่งถ้วยอีกนะคะ เพราะเผลอคู่นี้ได้แต่งงานกัน แต่คุณต้องผจญภัย คู่นี้คือคู่ผจญภัยนะคะ อืม มันต้องลุ่มๆดอนๆ มันจะต้องมี โห รส ชี- ชีวิตรักมีรสชาติ แม้กระทั่งชีวิตในการทำมาหากินเนี่ยก็แบบทั้งขม ทั้งเผ็ด ทั้งหวาน ทั้งอะไรหมดเลยทุกอย่างนะคะ ระหว่างทางมันเหนื่อยมันหนัก แต่ปลายทางสุดท้ายแล้วชัยชนะ มันก็คือของเรา แน่นอนว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ ผู้อ่านมองว่ามันเป็นกฎนะ ถ้าไม่พยายาม ก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จ ถ้าเอาอย่างนี้ ถ้าไม่ยอมเหนื่อยในวันนี้ สุดท้ายแล้วคุณก็จะไปเหนื่อยในบั้นปลายชีวิตแบบที่เหนื่อยและไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ สู้เราเหนื่อยตั้งแต่วันนี้ แล้วระหว่างทางนี้มีแต่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะสุขสบาย แล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งหวังไว้ ไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมล่ะคะ ก็เหมือนอย่างที่ไพ่บอก คือไพ่กองนี้คือต้องสู้จริงๆนะ ไพ่ก็ช่างออกมาตรงกับหัวข้อจริงๆ ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ควรไปต่อดีไหมหรือต้องหยุด แล้วสรุปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือโอ้โหไพ่ก็ยังบอกให้สู้เลยนะคะ คือต้องสู้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ใจหวัง อืม ต้องสู้เท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ต้องห่วง แล้วก็อย่าไปพูดบั่นทอนจิตใจตัวเองนะคะ ขอ ขอพูดเรื่องนี้นิดนึง เพราะว่าเห็นไพ่หลายใบนะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เหมือนโดนทิ่มแทงนะ บางทีบางคนไม่มีใครมาว่าให้หรอก แต่คุณคิดไปไง คุณคิดท้อ แล้วคุณก็จะถอย แล้วพอคุณพูดไม่ดีกับตัวเองเนี่ย มันบั่นทอน ทีนี้เลิกทำซะนะคะ ลองไปฝึกสมาธิหรือว่าฟังคลิปเสียงดีๆ คลิปแบบให้กำลังใจใน YouTube มีเยอะแยะนะคะ หลายคน หลายโค้ชนะคะ แล้วก็หลายอาจารย์หลายแนวมากนะคะ ลองไปฟังนะคะ แล้วคุณจะมีกำลังใจที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปนี้คือให้กำลังใจตัวเอง และเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหรือขวากหนามหรืออะไรก็ตาม คุณจะผ่านมันไปได้เพราะคุณคือผู้ชนะ สุดท้ายแล้วคุณจะคือ The Emperor ที่คือคุณจะเป็นจอมราชันนะคะ เป็นเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง การเงินก็จะประสบความสำเร็จ การงานประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งในความสัมพันธ์นะ เพียงแค่ใจคุณสู้แล้วก็ไม่ถอย ท้อนะมันท้อได้นะ แต่อย่าด่าและบั่นทอนตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ฝ่าฟันไป ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ได้มาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงในเรื่องของเราของชีวิตนะคะ แต่ ถ้าจะถามว่าเอาไปตัดสินอะไรหนักๆในชีวิตได้ไหม ผู้อ่านก็ไม่ได้แนะนำ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัว แต่ถ้าหากคุณจะฟังแล้วเอาไปปรับใช้หรือเอาไปเป็นไกด์ไลน์ หรือฟังเพื่อที่จะเติมพลังใจชีวิตให้กับตัวเองนะคะ ผู้อ่านยินดีมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ไพ่บอกด้วยนะ ทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้คุณสำเร็จสุขสมหวังในชีวิตทุกๆด้าน เหมือนอย่างที่ไพ่ได้บอกคุณนะ แค่ตอนนี้คุณสู้นะคะ กลับขึ้นมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง รับรองว่า ถ้าคุณเอาชนะใจตัวคุณเองได้แล้ว ทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณก็ชนะได้ทั้งนั้นนะคะ ขอทุกคนโชคดีนะคะ ที่ได้เจอคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ